กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ ทุกๆครั้งที่เราพบกันเนี่ยเราก็จะนำความรู้นำเรื่องประสบการณ์ผ่านกรณีศึกษาของแต่ละคนเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเพื่อเปิดโอกาสเพื่อเปิดช่องทางให้กับพวกเราที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของการวางแผนสำหรับการเกษียณนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะพบกับคุณธนาธรคล่องการเขียนครับ จะมาดูซิว่าอาชีพไหนอายุไหนที่กำลังจะวางแผนการเงินเพื่ออนาคตของตัวเอง คุณธนาธรครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ในบุญครับ
เข้ามายังเอ่ย สวัสดีครับคุณธนาธร
อ่า ครับสวัสดีครับพี่ในบุญครับผม
ครับผม
ก็วันนี้วันนี้ผม
วันนี้จะเป็นเรื่องของอาชีพอะไรเอ่ย
ครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเคสอาชีพอิสระครับที่อยากจะมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละสองหมื่นบาทนะครับไปจนถึงอายุแปด
อ่า อืม อืมก็ ครับ
ว่าเขาจะต้องวางแผนทางการเงินอย่างไรนะครับ
อืม อืม มาดูเป้าหมายเขาก่อน
โอเคเริ่มกันเลยนะครับก็คือว่าเคสนี้นะครับอายุสี่สิบปีเพศหญิง
อ่า อืม ครับ
สถานภาพโสดนะครับก็เป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นฟรีแลนซ์
อืม
เป้าหมายทางการเงินนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะครับแบ่งออกเป็นเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยสองระยะนะครับเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยต้องการทำทันทีเลยนะครับคือเรื่องที่หนึ่งคือการบริหารเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเรื่องที่สองคือแผนบริหารความเสี่ยงนะครับเรื่องที่สามคือเพิ่มมูลค่าเงินออมอันนี้คือเรื่องที่ต้องการทำทันที
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนเป้าหมายระยะยาวนะครับมีเรื่องหนึ่งก็คือการเกษียณที่เมื่อกี้เป็นชื่อตอนของเราด้วยแหละนะครับเขาบอกว่าต้องการเกษียณที่อายุหกสิบ
อ่า
สองหมื่น บาทไปจนถึงอายุ
อืม
ปีอันนี้คือเป้าหมายหลักที่สำคัญของเขานะครับ
ครับ อืม
พอเราทราบเป้าหมายทางการเงินทราบอายุสถานะอาชีพแล้วนะครับเรามาดูเรื่องของนะครับข้อมูลทางการเงินสองส่วนส่วนที่หนึ่งคืองบดุลส่วนบุคคลนะครับเราจะดูในเรื่องของสินทรัพย์หนี้สินนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายเขาเรียกว่า
อืม
งบกระแสเงินสด
งบกระแสเงินสด ครับ
เรามาตรวจสุขภาพทางการเงินกันนะครับผ่านงบดุลส่วนบุคคลก่อนก็คือดูว่าวันนี้เรามีสินทรัพย์อะไรมีหนี้สินอย่างไรบ้าง
อ่า สถานะปัจจุบันเป็นไงมั่ง อืม
เคสนี้นะครับเขามีสินทรัพย์สภาพคล่องอยู่ในเงินฝากธนาคารสองบัญชีมีบัญชีออมทรัพย์นะครับ สามแสนห้ ห้า ตัวนี้ผลตอบแทน
อืม
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบัญชีฝากประจำนะครับ แปดแสน บาท ผลตอบแทนจากการฝากธนาคารในบัญชีนี้อยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเขามีสินทรัพย์สภาพคล่องที่อยู่ในธนาคารรวมกันทั้งสิ้นเนี่ย
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะครับเงินก้อนนี้ไอ้
ครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับ ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ครับ
ปลายคือออมทรัพย์เนี่ยได้ ศูนย์จุดห้า ฝากประจำเนี่ยได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ พอมาคำนวณแบบเลขาคณิตแล้วเนี่ย ไอ้เงินก้อนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
อืม
สินทรัพย์อื่นๆเนี่ย พวกสินทรัพย์ลงทุนต่างๆเนี่ยยังไม่มีนะ เพราะว่าเขายังเก็บเงินอยู่ในรูปแบบ การฝากธนาคารอย่างเดียว
อา
ยังไม่ได้มีการนำเงินไปลงทุนใดๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ามีสินทรัพย์ส่วนตัวอยู่นะครับ คือรถยนต์หนึ่งคัน
อืม
มูลค่าของรถยนต์ปัจจุบันอยู่ที่ สี่แสน บาท
อ๋อ ครับ
สินทรัพย์รวมของเคสนี้นะครับ อาชีพอิสระวัย สี่สิบ ปีเพศหญิงท่านนี้นะครับ มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฝั่งหนี้สินเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ
อืม
ยังไม่มีหนี้สินนะครับ
อ๋อ
เท่ากับว่า
ขาวสะอาด อืม
สินทรัพย์ของเขาเมื่อกี้ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยคือ net worth หรือความมั่งคั่งสุทธิของเขาด้วยนะครับ
อืม อืม
สินทรัพย์ที่เขามีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์สภาพคล่องนะ ก็คืออยู่ในเงินฝาก
อาธนาคารเงินฝากธนาคารอืม
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สินทรัพย์ส่วนตัวที่เป็นเรื่องของรถยนต์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมด
อืม
นะครับ ยังไม่มีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเลย
ครับ
ครับ ซึ่งอายุจริงๆอายุ สี่สิบ เนี่ย ควรจะมีสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทรัพย์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเขายังไม่ได้เอาไปลงทุนอะไรนะครับ เท่ากับว่า
อืม
เงินส่วนใหญ่อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นี้พอเราตรวจสถานะทางการเงินของเคสนี้ถือว่าดีเพราะว่าไม่มีหนี้สินนะครับ หนี้สินไม่ควรเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สิน
นี่ อันนี้ศูนย์เลยอืม
ครับแต่ว่าเคสนี้คือศูนย์เลย นะ มาดู
อืม
เรื่องของงบกระแสเงินสดที่เราบอกว่ามาดูว่าวันนี้เขามีรายได้จากช่องทางไหนนะครับ แล้วก็พฤติกรรมการใช้จ่ายของเขาเป็นอย่างไร รายได้ของเขาเนี่ยมาจากอาชีพอิสระนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ หกแสน หรือว่าเดือนละสัก ห้าหมื่น บาท อันนี้เขาบอกว่าเป็นขั้นแบบต่ำๆเลยนะ
ครับ
บางปีก็มากกว่านี้ แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม
หกแสน นะครับ
อืม
ต่อปี รายจ่ายจำเป็นของเขานะครับ มีประกันสังคม นะ เมื่อก่อนเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็ลาออกมนุษย์เงินเดือน
ครับ
แล้วก็ยังส่งประกันสังคม
ยังส่งต่ออยู่ อา
นะ จากมาตรา สามสิบสาม ก็เป็นมาตรา สามสิบเก้า นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยส่งต่อ อ่า ประกันสังคมเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน
ครับ
มีภาษีรถ แล้วก็ค่าดูแลรักษารถยนต์นะครับ ปีละ หมื่นสองพัน ประกันรถยนต์นะครับ
อืม
ป ปีละ หมื่นสองพัน รายจ่ายจำเป็นของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะถ้าคิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้เนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ต่อรายได้ที่เขาหาได้นะครับ
ครับ
รายจ่ายผันแปรนะครับ มีค่าสาธารณูปโภคนะครับ ก็พวกค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตต่างๆ อยู่ที่เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับเคสนี้เขาอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะ
อืม อากำลังจะถามอยู่พอดี
เขาเป็น
อืม
ภาระเขา แต่ว่า อ่า บ้านเนี่ยเป็นชื่อของคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยไม่ได้ลงอยู่ในสิทธิ์ตัวเองนะครับ
อา ครับ
เขาก็จะมีหน้าที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟในบ้าน
ค่าน้ำค่าไฟ อืม
ค่าเช่าบ้าน ค่าอะไรไม่ต้องเสีย เพราะอยู่คุณพ่อคุณแม่นะครับ
อ๋อ
มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละ สามพัน
ครับ
ค่าเดินทางน้ำมันทางด่วนนะครับ เดือนละ สามพัน แล้วก็ค่าอาหารนะครับ ก็คือเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ท่องเที่ยวช็อปปิงเนี่ยนะครับ ให้รางวัลกับตัวเองเนี่ยปีหนึ่ง ห้าหมื่น บาท
อืม
ภาษีนะครับ อยู่ที่ปีละ หมื่นแปดพัน นะครับ กับรายได้ประมาณ หกแสน เอ่อเท่ากับรายจ่ายของเขา
อืม
ถ้าเป็นรายจ่ายผันแปรเนี่ยอยู่ที่ปีละ สามแสนสองพัน นะครับ คิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้อยู่ที่
ครับ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่รายจ่ายทั้งปีของเขาเอาไปรวมกับค่าใช้จ่าย เอ่อ จำเป็นด้วยเมื่อกี้อีกประมาณเกือบๆ สามหมื่น นะ รายจ่ายทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับในขณะที่รายได้อยู่ที่
ครับ
หกแสน เท่ากับว่ารายจ่ายของเขาทั้งปีเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้เนี่ยอยู่ที่
อืม
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ครับ
เพราะว่ารายจ่ายไม่ควรเกิน
เอ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนโสด
คนโสดอืม
แล้วก็ไม่ดูแลใคร เคสนี้คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ทำอาชีพค้าขาย ก็ยัง ยังทำงานอยู่
อืม
ก็อายุหกสิบ
อืม
กว่าแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยัง
อืม
ยังทำงานอยู่นะครับเขาก็เลยไม่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ก็คือดูแลเรื่องของค่าน้ำค่าไฟภายในบ้านอย่าง
ก็ค่าใช้จ่ายเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเอง อืม
น้อย ใช่ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ รายจ่ายของเขาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้ เท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมี
ครับ
เอ่อ รายจ่ายเพื่อการออมเนี่ยได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ
ครับ
ไอ้ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ย เขาเอาไปเก็บไว้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือเก็บไว้ในฝากประจำปีละ แสนห้า ฝากออมทรัพย์อีกปีละ
อืม
หนึ่งแสน เท่ากับว่าเขามีความสามารถในการเก็บเงินเนี่ยปีละ สองแสนห้า นะครับ หรือว่าคิดเป็น
ครับ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อรายได้ที่เขาหาได้ ถือว่าดีนะครับ
อืม
ก็คืออายุสี่สิบ
ครับผม
แล้ว ก็มีความสามารถในการเก็บเงินมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ถัดมาเราจะมาดูในเรื่องของเป้าหมายหลักของเขา ที่เขาบอกว่าเขาต้องการเกษียณนะครับที่อายุ
อายุ หกสิบ
หกสิบ นะครับ ในขณะที่ต้องการมีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยเดือนละนะครับ
อืม
สองหมื่น บาท
อืม
แต่ว่า สองหมื่น บาทในวันนี้ตอนอายุ สี่สิบ กับ สองหมื่น บาทในตอนที่เขาอายุ หกสิบ เนี่ย
มันไม่เท่ากันหรอก
มูลค่าเงิน มันไม่เท่ากันถูกไหม เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อเฉลี่ยประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอายุ
อืมๆ
หกสิบ แล้วเตรียมเงินแค่ สองหมื่นเนี่ย
สองหมื่น
นะ ไอ้เงิน สองหมื่น ตอนอีก ยี่สิบ ปีตอนที่เขา หกสิบ เนี่ย มูลค่ามันไม่ถึง สองหมื่น มูลค่ามันเหลืออยู่ประมาณ หมื่น เดียวนะครับ
อืม หายไปครึ่งเลยอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคำนวณเรื่องเงินเฟ้อด้วยนะ ส่วนใหญ่เนี่ย
อาต้องคิดบวกเข้าไป อืม
ส่วนใหญ่คนจะไม่คิดเรื่องเงินเฟ้อนะครับ สมมุติบอกว่า
อา
ตัวเองอยากใช้เงิน สองหมื่น หลังเกษียณ แต่วันนี้เพิ่งอายุสามสิบ
อืม
อายุ สี่สิบ อย่างเงี้ย ไอ้ สองหมื่น ตอนที่คุณจะไปใช้ตอน หกสิบ เนี่ย มูลค่ามันเหลือหายไปครึ่งนึงอ่ะ
ครึ่งเดียว หายไปครึ่งเลย
ประมาณยี่สิบ นะ เพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้นเท่าตัวไง
ครับ
ฉะนั้นเราต้องคำนวณเรื่องของเงินเฟ้อเข้าไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
เคสนี้เมื่อคำนวณเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลา ยี่สิบ ปีตอนอายุ หกสิบ เนี่ย ถ้าเขาต้องการใช้ สองหมื่น นะครับ เขาต้องเตรียมเงินไว้นะครับ เดือนละ สามหมื่น หรือว่าปีนึง
อืม
ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ
ครับ
เดือนละ สามหมื่นหกพัน โทษที สามหมื่นหกพัน หรือว่าปีละ สี่แสนสามหมื่น บาท เงิน สามหมื่นหกพัน ในวันที่เขาอายุ หกสิบ มีมูลค่าเท่ากับ
มันเท่ากับ สองหมื่น แค่นั้นเอง
สองหมื่น ในวันนี้ตอนอายุ สี่สิบ ปีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคำนวณว่านะครับหลังเกษียณตั้งแต่อายุ หกสิบ ถ้าดึงเงินมาใช้เดือนละ สามหมื่นหกพัน
สามหมื่น
หรือว่าปีละสี่แสนสามหมื่น
อืม
เนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ โดยที่หลังเกษียณก็ยังต้องคำนวณเงินเฟ้ออยู่นะ
ใช่ๆ
เพราะเงินเฟ้อมีทุกปี เราเจอทั้งเงินเฟ้อก่อนเกษียณ
อืม
แล้วก็หลังเกษียณก็ยังต้องเจอเงินเฟ้อนะครับ
ครับ
ฉะนั้นต้องดึงเงินมาใช้เดือนละ สามหมื่น บาทเนี่ยเป็นเวลายี่สิบ
อืม
อ่ะ สามหมื่นหกพัน บาท เป็นเวลา ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีอืม
ครับ บวกเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าหลังเกษียณนะครับ ไม่ลงทุนต่อนะครับ หลังเกษียณไม่ลงทุนต่อ เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาเก็บ
เอาเงินเก็บมาเลยอืม
ตู้เซฟ
เก็บไว้ในตัวอืม
เขาต้อง ใช่ ต้องเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านเนี่ย เขาต้องเตรียมเงิน
อา
สิบเอ็ดล้านหกแสน บาท แล้วดึงเงินมาใช้นะครับ
ครับ
เดือนละ สามหมื่นหกพัน
เดือนละสามหมื่น
สามหมื่นหกพัน ตอนอายุ หกสิบ นะครับ สามหมื่นหกพันมีมูลค่าเท่ากับ
อืม
สองหมื่น ในปัจจุบันนะครับ มีเงิน สิบเอ็ด ล้านเนี่ย ผ่านไป ยี่สิบ ปีเงินหมดนะ เพราะว่า เอ่อ มันมีเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าเงินมันไม่มีผลตอบแทนอะไรเลยนะครับ
โอเค
แต่ว่าถ้าหลังเกษียณลงทุนต่อด้วยผลตอบแทนเท่าเดิมในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ที่เอาเงินไปฝากธนาคารไว้เนี่ย ได้ หนึ่งจุด
อา
เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหลังเกษียณยังเอาเงินก้อนนี้ไปฝากธนาคาร แล้วอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า สมมุติว่าธนาคารยังให้ผลตอบ
ยังจ่ายอยู่
ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ยังให้ผลตอบแทนแบบนี้อยู่ อืม
เคสนี้ต้องเตรียมเงิน สิบล้านสองแสน บาทนะครับต้องเตรียม
ครับ
สิบล้านสองแสน ถ้าหลังเกษียณเอาเงินไปฝากธนาคารได้ผลตอบแทน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเนื่องจากว่าฝากธนาคารก็แพ้เงินเฟ้อไง ยังต้องเตรียมเงินไว้
อืม
สิบ ล้านนะครับ ในขณะที่วันนี้เราเตรียมเงินเอาไว้แล้วนะครับ อยู่ในเงินฝากเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นที่ธนาคารให้ปีละ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมุติว่าไม่เอาดอกเบี้ยมาใช้เลยนะ
ครับ
แล้วฝากทบต้น ทบต้นเข้าไปเป็นเวลายี่สิบ
ทบไปเรื่อย ๆ
ปีนะครับ ไอ้เงินก้อนที่เราเก็บไว้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย จะกลายเป็น หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท
อืม
ในขณะที่เราต้องการเงิน สิบล้านสองแสน
สิบล้าน อืม
แต่ว่าเงินมันงอกขึ้นมาเมื่อกี้จากล้านหนึ่งกลายเป็นล้านสี่มันงอกประมาณ
อือ กิน
สามแสน เองนะ ภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
เท่ากับว่าเคสเนี้ยขาดเงินที่จะเอาไว้ใช้ในการเกษียณอีก แปดล้านเจ็ดแสน บาท
ครับ
แต่ว่าโชคดีนะที่เขายังมีเวลา ยี่สิบ ปีในการหา
อายี่สิบ ปีก่อนเกษียณ อืม
ถ้าเกิดวันนี้เขาอายุ ห้าสิบห้า อย่างเงี้ย แล้วต้องหาแปด
ครับ
ล้าน อย่างเงี้ย มีเวลาแค่ ห้า ปี มันอาจจะไม่ทัน
อา ครับ
นะเคสนี้เนี่ยเริ่มเร็วตอนอายุ สี่สิบ มีเวลา ยี่สิบ ปีในการหา แปดล้าน
พอไหว ๆ
และปัจจุบันเนี่ยเขาฝากธนาคารทุกปีปีละ สองแสนห้าหมื่น โดยฝาก
อืม
ฝากบัญชีประจำ แสนห้า ฝากบัญชีออมทรัพย์ แสนหนึ่ง การฝากแบบนี้ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ปีละ
ครับ
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ๆ อืม
นะครับ ถ้าเขาฝากแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วต้องให้ได้เงินณวันที่อายุ หกสิบ มี แปดล้านเจ็ด
สิบ ล้านกว่าเนี่ยอืม
ไปรวมกับของเดิมเนี่ยจะมีเงิน สิบ ล้านเนี่ย เขาจะต้องใส่เงินเข้าไปเนี่ยปีละ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้คือยอดที่เขาจะต้องเก็บให้ได้
อืม
แต่ว่าวันนี้ยอดที่เขาออมได้จริงๆคือ
อืม
สองแสนห้า
เต็มที่แค่ สองแสน เศษ ๆ อืม
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องไปลดรายจ่ายอีกประมาณ
ซึ่งยากมาก
แสน สาม นะ เพื่อที่จะมามี ความสามารถในการเก็บเงินให้ได้ปีละประมาณ สามแสนแปด เนี่ย การที่จะไปลดรายจ่าย แสนสาม นะครับ ในขณะที่วันนี้เขามีรายจ่ายทั้งปีประมาณ สามแสนห้า เนี่ย มันยากมาก เพราะว่ามันแทบจะไม่รู้จะไปลดอะไรแล้วนะครับ
เออ เพราะว่าเราดู ดูรายการของเขาเนี่ย เขาก็ใช้สอยประหยัดนะ อืม
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลดรายจ่ายไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ก็ต้องเพิ่มรายได้นะครับเพิ่มรายได้ให้หาให้เพิ่มได้อีกประมาณ
ครับ
แสนสาม
แสนสามอืม
เพื่อที่จะมีเงินเก็บอย่างที่เราคำนวณไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดยังหารายได้ไม่ได้อีก แล้วก็ลดรายจ่ายไม่ได้ <coughs> ก็ต้องปรับแผนการลงทุนใหม่นะครับ
อืม
เพื่อ อะไร เพื่อให้นะครับเงินมาทำงานมากกว่า
ให้เงินอ่า ให้เงินมันงอกมานิเร็วกว่านี้
เงินมันทำงานน้อยไปหน่อย
อืม
นะครับ
อืม
อย่างเคสเนี้ยเขาบอกว่า เออ เขาอาจจะหารายได้เพิ่มก็อาจจะยากขึ้นมา ถ้าเกิดว่าต้องหา
อืม
ประมาณปีละ แสนสาม เนี่ย หรือว่าลดรายจ่ายก็ลำบาก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายนะครับที่เราตั้งใจไว้
ต้องการเลย เออ
ใช่ ก็คือไม่สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องการใช้อยู่ที่เดือนละ
ครับ
สองหมื่น ถ้าเขาเก็บแบบนี้นะครับ
อา
เขาจะใช้ได้จริงๆอ่ะประมาณมูลค่าประมาณ หมื่นสามพัน ในปัจจุบันนะ
ครับ
ซึ่งแต่เขาต้องการ สองหมื่น ไง แต่ใช้ได้แค่ หมื่นสามพัน ถ้าเขาเก็บแบบนี้นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับเป้าหมายของเขา ทีนี้เราจะวางแผนทางการเงินให้เขายังไงนะครับเพื่อให้เขาไปถึงบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่เขาต้องการนะครับ
ครับ อืม
อ่าเรามาเริ่มเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเป้าหมายทางการเงินที่เขาต้องการก็คือมีเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเงินออมอยู่ในนั้นด้วยนะ ก็เป็นเป้าหมายเร่งด่วนที่บอกว่าเป็นเป้าหมายระยะสั้นต้องการทำทันที
ใช่
แล้วก็ยังมีเป้าหมายบริหารเงิน
แผนบริหารความเสี่ยง อืม
แล้วก็บริหารความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงนี้ก็เป็นเรื่องของอะไร
ครับ
เรื่องของสุขภาพเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เขาก็จะต้องเอาเงินที่เตรียมเอาไว้สำหรับเกษียณไปจ่ายค่ารักษาของตัวเองนะครับ
ครับ
เรื่องของบริหารเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินนะ ผมว่าตอนนี้เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยมันเยอะมากเลย
มันเยอะเกิน อืม
มันเยอะเกิน เพราะว่าตอนนี้คือเงินทั้งหมดอยู่ในเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
เยอะเกิน
เพราะเงินที่อยู่ในเงินฝากเนี่ยมันคือเงินสำรองฉุกเฉิน สามารถถอนออกมาใช้ได้ทันที
ครับ เมื่อไหร่ก็ได้ อืม
ใช่ อ่ะ มาดูกันนะครับ เคสนี้เราจะไปจัดสรรเงินของเขาอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมาย
เริ่มต้นด้วยอะไรดี อืม
เริ่มนะครับในการที่จะทำก่อนก็คือเราจะต้องการเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเอาไว้เนี่ย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะครับ รายจ่ายของเคสเนี้ยอยู่นะครับ เอ่อ ปีหนึ่งประมาณ สามแสนห้าหมื่น ก็จ่ายประมาณเดือนละ สามหมื่น
ครับ
แต่ว่าเคสเนี้ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระ
ก็
เราก็ควรจะกันไว้เยอะหน่อยประมาณ
เยอะหน่อย
หก เท่าของรายจ่ายนะ หก เท่าของรายจ่ายต่อเดือน รายจ่ายต่อเดือนเขาประมาณ สามหมื่น นะครับ หก เท่าประมาณ แสนแปด ผมก็กันเอาไว้เป็นตัวเลขกลมๆอยู่ที่ สองแสน นะครับ
อืม
ว่าทีนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา ตอนแรกเขาฝากออมทรัพย์ธรรมดามันได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็ให้เขาเปลี่ยนบัญชีไปเป็นออมทรัพย์ออนไลน์แทน เดี๋ยวนี้เนี่ยตอบแทนจะอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็สามารถถอนได้ทันทีเหมือนกันนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินก้อนเนี้ยนะครับจะกันเอาไว้ในเงินฝาก
อืม
หก เท่าของรายจ่ายก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน
ครับ
บาท ที่เหลืออีก เก้าแสนห้าหมื่น บาท ต้องหาที่อยู่ให้เขาใหม่นะครับแต่เนื่องจากว่าเคสนี้นะครับ
อืม
เขาเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่ค่อยมากระดับกลางๆ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนอะไรที่มันแบบหวือหวามาก
อืม
ไม่ต้องการผลตอบแทนที่มันสูงมาก
อา
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาขาดเงินอีกไม่มากนะ
เอา
ที่จะไปถึงเป้าหมาย
ครับ
เพราะว่าเขาเป้าหมายเขาไม่ได้ใหญ่มาก เขาหลังเกษียณ
อาไม่ซับซ้อนด้วย อืม
ใช้แค่ สองหมื่น แต่ถ้าเป้าหมายแบบใช้ ห้าหมื่น อย่างเงี้ย
ห้าหมื่น เงี้ย อันเนี้ยคิดหนัก
ต้องวางแผนอีกแบบหนึ่ง นะครับ
ครับ
เคสเนี้ยเราสามารถที่จะวางแผนแบบ conservative ได้นะครับ ผมก็เลย
อืม ครับ
วางแผนให้เขาเนี่ยนะครับ เมื่อกี้อยู่ในเงินสภาพคล่อง อยู่ในเงินฝากอยู่ที่ สองแสน นะครับ
ครับ
เงินสดกับตราสารหนี้เนี่ย อย่างเคสเนี้ยผมจะกันเอาไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไปลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ประมาณ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลืออีก
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น ฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็ถือว่าเป็นระดับกลางๆนะ
อืม
ลงทุนในหุ้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูหน้าตาสินทรัพย์เพื่อการลงทุนกันนะครับ
ครับ
ว่าสัดส่วนแบบเมื่อกี้นะครับ
มันจะออกมายังไง อืม
จะออกมาแบบไหน กองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยนะครับ จะลงทุนเพิ่มเป็น สามแสนห้าหมื่น นะครับ เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเงินสำรองอยู่ประมาณ
อืม อีกก้อนหนึ่ง
ห้าแสนห้าหมื่น นะ อืม มันจะมีอยู่ในออมทรัพย์
ครับ
แล้วก็อยู่ในกองทุนรวมตราสารหนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้ผลตอบแทนประมาณ
อา
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ สี่แสน บาทนะครับ ตัวนี้จะได้ผลตอบแทนประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ลงทุนในกองทุนรวมหุ้นนะครับ
อา
ประมาณ สองแสน ซึ่งตอนนี้หุ้นตกอยู่ด้วยนะ ลงทุนตอนนี้ก็คือได้
อา
เอ่อ
ก็ได้เยอะหน่อย อืม
ถูกนะครับ แล้วมีเวลาลงทุนตั้ง ยี่สิบ ปีนะครับ
อืม
มูลค่าที่ให้ลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่ลงทุนแบบนี้นะครับ
อืม
ลงทุนในหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อยู่ในอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นกองทุนรวมทั้งหมดเลยนะ อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินฝากกับกองทุนรวมตราสารหนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอร์ตการลงทุนของเขานะครับ จากเดิมเนี่ยผลตอบแทน หนึ่ง จุดสาม นะครับ จะกลายเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื ม
พอพอร์ตการลงทุนเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสำหรับแผนเกษียณกันนิดนึง ไอ้เงินล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อปรับผลตอบแทนจาก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็นสี่เปอร์เซ็นต์ อืม
ด้วยระยะเวลาการลงทุนเท่าเดิมนะ ยี่สิบปี
ยี่สิบ ปี
เงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อา
จะกลายเป็น สองล้านห้า
อื
นะ แต่ของเดิม หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
ม
กลายเป็น ล้านสี่
เออ ล้านสี่
อันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
นิดเดียวเอง อืม
ล้านกว่าบาทเลยนะ
ครับ อันนี้ใหม่ใหม่แล้วดีกว่าอืม
โดยที่ลง ระยะเวลา ระยะเวลาเท่าเดิมนะยี่สิบปี
เท่าเดิมยี่สิบ ปีเหมือนกันอืม
แค่เปลี่ยนที่อยู่การลงทุนเนี่ย ไปลงทุนในหุ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลงทุนใน property
เออตราสารหนี้ อืม
พวก อ่า แล้วก็ตราสารหนี้ที่เหลือนะ ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าหลังเกษียณเนี่ยลงทุนได้ผลตอบแทนเท่าเดิมอยู่ที่สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ แบบเนี้ย อาแบบเนี้ยอืม
แล้วดึงเงินมาใช้เดือนละ
อืม
สามหมื่นหกพัน หรือว่า
อา
เทียบเท่ากับ สองหมื่น ในปัจจุบันเนี่ยนะ
สองหมื่น
อ่า เขาเตรียมเงินจริงๆเนี่ยนะครับ หลังเกษียณเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นเองพี่นายบุญ
อืม ก็ไม่ไม่ไม่รุนแรงแล้วอืม
เจ็ดล้านเก้าก็ตอนแรกต้องเตรียมไว้ สิบ ล้านนะ สิบล้านสองแสน
ใช่
ตอนนี้เหลือเตรียมไว้แค่ เจ็ดล้านเก้า
เจ็ด
นะครับเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าหลังเกษียณเรายังหาผลตอบแทนได้มากกว่าเงินเฟ้อนะครับ ถึงแม้จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็เถอะนะ แต่มันก็มากกว่า ในขณะที่ถ้าไปฝากธนาคารเนี่ยต้องเก็บเงินมากกว่านี้นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอต้องการ เจ็ดล้านเก้า ในขณะที่เงินคาดว่าที่เราจะมีณวันที่เกษียณเนี่ย ไอ้สำหรับเงินก้อนเดิมที่มีอยู่เนี่ยจะกลายเป็น
อืม
สองล้านห้า
สองล้าน กว่า อืม
อ่า ฉะนั้นเนี่ย เคสเนี้ยขาดเงินอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสน สำหรับเงินเพื่อการเกษียณนะครับ ห้าล้านสี่เนี่ย ของเดิมตอนแรกขาดอยู่ประมาณ แปด ล้านนะ ตอนนี้เหลือห้าล้านสี่
อืม
ห้าล้านสี่ มีเวลา ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปี อืม
ในการหา ห้าล้านสี่ ถ้าเอาเงินไปลงทุนได้ผลตอบแทน
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ความเสี่ยงก็ระดับเดิมเนี่ย
อืม
ใช้เงินนะครับ ปีละ แสนแปด เท่านั้นเอง หรือว่าเดือนละหมื่นห้าพัน
อ๋อ น้อยลง อืม
อันนี้คือมันก็จะเห็นทางสว่างที่เป็นไปได้ขึ้น เพราะว่าของเดิมเนี่ย
อืม
ต้องเก็บเงินให้ได้ สามแสนแปด ซึ่งความสามารถในการเก็บเงินของเขาอยู่ที่
อืม ก็ได้ สองแสน เอง
นะ แต่เคสเนี้ยนะครับ พอเราปรับผลตอบแทนต่างๆลงเนี่ย เงินที่จะต้องเก็บต่อปีก็น้อยลงด้วย เพราะว่าเราปรับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะครับพอเก็บน้อยลงก็จะทำให้มีเงินเหลือเอาไป
ครับ อืมเอาไป
ทำอย่างอื่นที่มันมีเป้าหมายบริหารความเสี่ยงอะไรอีกถูกไหม
อา
ฉะนั้นเนี่ย
ใช่ๆ
เราเก็บเงินแค่ปีละ แสนแปด สำหรับเกษียณ อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับว่า
อืม
การเก็บเงินของเขาเนี่ยจะทำยังไง เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูงบกระแสเงินสดตัวใหม่ว่าพอเราปรับผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ
ต่อปีอืม
แล้วเมื่อกี้ปรับผลตอบแทนจากการลงทุนของเงินเดิมนะ เงินเก่า แล้วมาดูว่าไอ้เงินใหม่ที่จะเข้ามา
อา เงินใหม่
แต่ละ
อืม
เดือนในแต่ละปีเนี่ย เราจะปรับการลงทุนอย่างไรนะครับ
ครับ
เคสนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เอาเงินของเขาเนี่ยมาลงทุนที่เมื่อกี้บอกว่า แสนแปด เนี่ยนะครับ ให้ผลตอบแทนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมลงทุนอะไรบ้าง
ใช่
ก็เหมือนเดิมก็คือลงทุนใน R แต่ว่าเปลี่ยนเป็นกองทุนรวมที่เรียกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ แทนนะ
อาร์เอ็มเอฟอืม
เพราะว่ามันได้สิทธิ์ทางภาษีด้วย เพราะว่าเขามีเรื่องของภาระทางภาษีอยู่ประมาณปีละ
อา
หมื่นแปดพัน นะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ไปลงทุนใน
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับ สัดส่วนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แสนแปด ก็อยู่ที่เก้าหมื่น
อืม
บาทต่อปีนะครับ
ครับ
ไปลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ตัวนี้ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของเงินที่ต้องลงทั้งหมด หรือ หรือว่าที่
อืม
หกหมื่น บาทนะครับ แล้วที่เหลือลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น แต่ก็เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เหมือนกันนะครับ อีกสามหมื่น
ครับ
บาท เท่ากับว่า สาม ก้อนนี้นะครับ ลงทุนรวมแล้วอยู่ที่ แสนแปด แล้วไอ้ก้อนนี้นะผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ
ก็
สี่เปอร์เซ็นต์ พอไปลงทุนตัวนี้
อืม
ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ แบบนี้นะครับ เขาก็จะไม่เสียภาษีเลย เพราะว่า
อ๋อ ดได้ประโยชน์ภาษีขึ้นมาอืม
เงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิของเขาจะต่ำลงนะครับ เหลืออยู่ที่ไม่เกิน
ครับ
แสนห้าหมื่น บาท ฉะนั้นพอเงินได้สุทธิอยู่ที่หมื่น
อืม
อ่า แสนห้าหมื่น บาท ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ
ครับ
ทีนี้เงินที่เหลืออยู่ประมาณ
ก็ประหยัดไปอีกหน่อยอืม
แปดหมื่น เนี่ยนะครับ เอ่อ เอาไปลงทุนอะไร ผมก็ให้เขาไปลงทุนในตัว Unit Link นะครับ ตัวนี้จะ
อืม
พ่วงกับค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายปีละ ห้า ล้าน เพื่ออะไร เพื่อที่วันนี้ถ้าเกิดเขาเจ็บไข้ได้ป่วย
อ๋อ
ก็มี
ก็ได้มีแต่ตรงนี้อืม
บริษัท มีการโอนความเสี่ยงมาให้กับพวกบริษัทประกันเขาจ่าย อย่างน้อยก็มีวงเงินค่ารักษาพยาบาลอยู่ปีละ
ครับ
ห้า ล้าน มันก็อุ่นใจกว่า
อืม
ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะ
ครับถูกต้องอืม
ลงทุนอีกประมาณ แปดหมื่น ซึ่ง ซึ่งการลงทุนแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ทำให้
อ๋อ
นะครับเขาไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ
โอเค
ท้ายแล้วก็ยังเหลือเงินอีกนะ ประมาณอีกปีละประมาณ แปดพัน กว่าบาท ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมก็มองว่าเอาไว้แบบเป็นค่าสันทนาการตัวเองก็ได้
มันเอ็กซ์ตร้าเอ็กซ์ตร้า เอ็กซ์ตร้า
เอ็กซ์ตร้า อาจจะเก็บไว้ สามสี่ ปี เอาไปซื้อโทรศัพท์เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ได้
เปลี่ยนรถอะไรก็ว่าไป อืม
อา ก็เปลี่ยนรถยนต์ก็เป็นอนาคตอีกทีหนึ่งว่า
อา
ถ้าเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมีประสบ
วางแผนดี ๆ เออ
ขึ้นก็อาจจะสามารถที่มีความสามารถในการผ่อนรถได้ ได้เพิ่มขึ้นเช่นกันนะแต่ว่าเขาบอกว่าเป้าหมายนั้นยัง
อืม
ยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้
ไม่เป็นไร
ที่คิด
ยังไม่ต้องรีบคิด อืม
ใช่ ยัง ยังคิดว่ารถเดิมมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้ใช้
ผ่านไปสักสามปีห้าปีค่อยว่ากัน อืม
ไม่ได้ใช้รถเยอะมากด้วยนะครับ
อืม
ฉะนั้นเคสนี้นะครับก็คือเป้าหมายทั้งหมดที่ที่เขาบอกไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อบริหารเงินสำรองฉุกเฉินบริหารความเสี่ยงเพิ่มมูลค่าเงินออมตลอดจนเกษียณที่อายุ หกสิบ มีเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ สองหมื่น เนี่ยถือว่า สามหมื่นหกพัน ในตอนที่อายุ หกสิบ นะ แล้วก็อยู่ต่อไปจนถึงอายุ แปดสิบ เนี่ยเขาสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินในทุกเรื่องนะครับด้วยการวางแผนการเงินองค์รวมครับพี่ในบุญ
ครับ โอ้นี่คือสุดยอดเลย เพราะว่าเขาไม่ต้องมีหนี้มีสินเนี่ยมันทำให้การคำนวณการวางแผนอะไรเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายอะไรของคุณที่คุณมีอยู่
ครับ
ไม่ต้องไปลบเอ่อเปลี่ยนแปลงไอ้เงินได้ที่คุณเก็บสะสมอยู่ทำได้ทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่าได้เพิ่มขึ้นด้วยก็คือได้เพิ่มมูลค่าของตัวเอง
อืม ครับ
ได้สามารถที่จะมีเงินสำหรับเกษียณของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมีเงินสำหรับที่จะดูแลเรื่องประกันตัวประกันสุขภาพของตัวเองได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นผลที่ดีที่เกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากมีคำถาม
ครับ
ใครมีคำถาม ใครมีอยากเรื่องสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อคุณเอยังไงดีครับ
ก็สามารถ inbox ข้อความนะครับเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้เดี๋ยวขึ้นแถบชื่อ Facebook ให้นะครับชื่อธนาธร
ขึ้นแล้ว
คล่องการเขียนสะกดเป็นภาษาไทย
สะกดตามนี้เลย อืม
ครับก็สามารถที่จะ inbox คำถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามทุกคำถามครับ
ครับผม วันนี้ก็สมควรกับเวลานะฮะ ขอบพระคุณคุณธนาธรมากนะครับ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่นิบุญ
ครับ